ตัวนี้ดีกว่า ตอนนี้หมอห้ามเงย ใส่แว่นด้วยนะตาไม่ค่อยดี ความจริงชอบใส่เสื้อสีแดงนะครับใส่ไม่ได้ แสลง เดี๋ยวคันร่างกายมันคันหมดเป็นตุ่มเป็นอะไรหมด วันนี้มาแท็กซี่นะฮะ เพิ่งมาถึงสักครู่ เพราะกลับต่างจังหวัดก็ถูกเรียกตัวด่วนเลยบอกรับใช้ชาติพี่ไม่เป็นไรมาเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่มาเลย นั่งแท็กซี่มา เพิ่งคุยกันตอนที่ลง ก่อนสะพานก่อนที่จะถึงวัดโสมเนี่ยนะฮะ พอรถจอดปั๊บกำลังฟักตังจ่ายบอกโอ้ยจะเลือกตั้งอยู่แล้วจำลองทำอะไร ของขึ้นเลยผม บอกแท็กซี่บอกผมเลย เลือกตั้งคราวนี้จะเลือกใคร เขาบอกผมไม่เลือกใครผมไม่รู้จะเลือกใครอ้าวเขามารณรงค์โหวตโนแล้วไม่ดีเหรอมันผิดตรงไหน เงียบ ครับครับครับไม่ใช่อะไรตังเรายังไม่จ่าย ถ้าจ่ายแล้วสงสัยมันอาละวาดเราเหมือนกันนะ วันนี้มีหลายเรื่องนะฮะแต่เรื่องสำคัญสำคัญก็พูดถึงเรื่องโหวตโน แต่รอบอาทิตย์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาไปหาเสียงกับหมอครับ เมื่อสักครู่ได้ยินว่าหมอ บางโรงพยาบาลยกโรงพยาบาลเลยโหวตโนหมด สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมติดหมอไปหาหมอแทบทุกวันเลย อย่าเข้าใจผิดนะฮะ ไม่มีหมอนวดครับ ไม่มีหมอนวดโบราณนะครับไม่ใช่ปัจจุบัน หมอ บางท่าน เขาก็ถามผมเขารู้ว่าผมจัดรายการอะไรเนี่ยนะฮะเขาถามบอกเอ๊ พี่ จะเลือกยังไงเลือกใครดีล่ะ ผมก็ถามหมอเลือกใครล่ะ บอกวันนี้ผมยังไม่รู้จะเลือกใครเลยครับพี่บอกอ้าวไม่เลือกแล้วเสือกไปเลือกทำไมไม่ต้องไปเลือกมัน ก็เลือกโหวตโนเนี่ยแหละ เขาบอกเออดีแล้วก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าทำไมต้องโหวตโนซึ่งวันนี้จะเล่าให้พวกเราฟังนะครับทำไมมีความจำเป็นยังไงเราต้องโหวตโน แต่ก่อนอื่น ขอพูดถึง ไอ้นักการเมืองชั่วชั่วสันดานชั่วชั่วคิดชั่วชั่วสักคนหนึ่ง ความจริงมันหลายคนนะฮะ มันไอเวร500เนี่ยพูดกันแต่ละคนแต่ละคนไม่หมดเพลินสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนหนึ่งที่พูดแล้วเนี่ยทนไม่ได้ ชุมพลศิลปอาชา ต้องพูดถึงมันหน่อยครับ ความจริงเนี่ยนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่มันจะพูดเนี่ยนะฮะเรื่องอำนาจพิเศษ ผมก็ไปเมืองกาญ แล้วกลับมาผ่านสุพรรณบุรี ผมก็เห็นหัวหน้าพรรค ชาติไทยพัฒนาเนี่ย รู้สึกเลยนะฮะ ว่าชีวิตนี้คิดถูกแล้วที่ไม่คิดลงเลือกตั้งแล้วชีวิตที่เหลือก็จะไม่ลงเลือกตั้ง ใครไม่เห็นนะฮะ หน้ามันเหมือนเด็กปัญญาอ่อนนะไอ้หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยช่วยไปดูป้ายแถวเนี้ยครับ ดูป้ายมันช้ำเลือดช้ำหนองนะแล้วคอมันเอียงๆแล้วยิ้มอย่างเงี้ย ไปดูดิฮะ ว่าดูเด็กเอาเด็กปัญญาอ่อนมาว่าบรรหารเอาใครมาเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ มันพูดถึงเรื่องอำนาจพิเศษ ผมทำไมจึงติดใจมันคำพูดของมัน มันเอาเรื่องนี้มาพูดเดี๋ยวได้อย่างไร ที่พูดถึงอำนาจพิเศษบอกว่าจำเป็นต้องเข้ารัฐบาลเข้าร่วมรัฐบาลกับนายพิสิทธิ์ เพราะอำนาจพิเศษ ที่พูดคำนี้มาเพราะอะไรเพราะโกรธนายพิสิทธิ์ที่บอกว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่อยากเอาพรรคการเมืองชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะไม่เอาปลาไหลเข้ามาหรอกแต่มันมีความจำเป็น คราวนี้พูดคำนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ไอชาติไทยพัฒนาทั้งหมดมันก็กริ้วโกรธ โดยเฉพาะไอ้ชุมพลนี่ออกมาเลย แล้วมาพูดถึงว่ามันจำเป็นไม่จำเป็นมันไม่อยากเข้ามามันถูกบีบด้วยอำนาจพิเศษ ถามว่าอำนาจพิเศษผมถามมันเดี๋ยวนี้ชุมพล มันมึงออกมาพูดที่ว่าอำนาจพิเศษนี่หมายถึงอะไร มึงอย่าไปดีแอบอย่าเป็นหน้าตัวเมีย ไม่ว่าจริงหรือไม่จริง มันก็ไม่ควรพูด เพราะมันเนี่ยนะมันมีสำนึกอะไรกับบ้านเมืองนี้ มันไปจับจ้วงถึงข้างบนเนี่ย คนอย่างมันเนี่ยมีสำนึกอะไรกับแผ่นดินนี้ ตระกูลมันทั้งบรรหารศิลปอาชาทั้งตระกูลด้วย มึงแค่ทะเลาะกันละอภิสิทธิ์เนี่ยนะฮะแย่งกระดูกกัน แล้วไปจับจ้วงอะไรสถาบัน ไอ้ตัวนี้นะฮะ นอกจากเราไม่เลือกตั้งให้มันแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเจอมันที่ไหนจะช่วยอาบาทา ฟาดหน้ามันทีฮะ ถามไอ้ชาติไทยพัฒนาเนี่ยฮะมันทำคุณประโยชน์อะไรให้ประเทศบ้าง บรรหารนี่เป็นตัวแทนนะฮะ ของคนโกงชาติในอดีตใช่ไหมครับน้ำประปาคอลีนเนี่ย แล้ววันนี้ล้างภาพพจน์ได้หรือเปล่า ไม่ได้แถมหนักขึ้นอีก และไอ้พรรคการเมืองนี้ไอ้ตระกูลนี้นะฮะ มันไม่สำนึกบุญคุณของแผ่นดินหรอก ใครก็ได้ที่เปิดทางให้มัน มันพร้อมจะสมสู่หมดแล้ว มันคืออะไรรู้ไหมฮะไอ้5ตัวที่เรารณรงค์อยู่นะครับ มันสมสู่ได้หมดแล้วครับ คราวนี้นะฮะ พิสูจน์ได้ว่าไอ้พรรคการเมืองเนี่ย มันไม่ใช่แต๋วไม่ใช่ตุ๊ด นะฮะเพราะอภิสิทธิ์หล่อมันยังไม่เอาเลยนะฮะพอเห็นผู้หญิงสวยมาหน่อยวิ่งไปหาเขาเลยเปิดทางเลย จะเข้าไปสมสู่เขาเลย มันไม่เคยที่จะมีสำนึกตั้งแต่ วันนี้และย้อนไปในอดีต จำได้ไหมครับเหตุการณ์นองเลือดพฤษภาธมิฬ ไอ้พรรคนี้ตัวตั้งตัวตีที่สนับสนุนอย่างเต็มตัวให้สุจินดาเป็นนายก มันไม่มีจุดยืนอะไรหรอกครับ เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่มันได้ผลประโยชน์มันไปหมดแล้วครับ ก็อย่าลืมนะฮะ อยากดูไอ้คนปัญญาอ่อนมาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองไปดูป้ายชุมพลนะฮะที่ติดไว้แถวนี้นะเมื่อกี้มาก็ผ่านนะหน้ามันยิ้มยิ้มได้เอียงๆเนี่ยฮะ มันปัญญาอ่อนจริงๆเอาละฮะอย่าพูดมากๆเลยไม่มีราคาพูดมากอ่ะด่ามันแค่นี้ก็พอแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องเราดีกว่า มีความสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมพรรคของเรา ซึ่งมีเจตนาดี ต่อประเทศ ทำไม ถึงถูกต่อต้านถูกโจมตีมากนัก ผมจะเล่าให้ฟัง คือข้อหาที่เขาให้เรานะฮะ ก็คือว่าหนึ่ง ไม่เป็นประชาธิปไตย การโหวตโนไม่มีประโยชน์ การโหวตโนเนี่ยเป็นพวก ข้างการเมืองแบบสุดขั้ว พวกบ้าพวกไร้สาระ นี่คือข้อครหาข้อโจมตี ที่ทั้งสื่อและนักวิชาการและนักการเมืองโจมตีเรา แต่บทสรุปณวันนี้นะครับ ยิ่งตียิ่งดังนะฮะโหวตโน ขอต้อนรับครับ จากไหนครับ ไปโหวตโนมาใช่ไหมครับ แหมกำลังเลยเดี๋ยวลืมผมขอคารวะจริงๆนะฮะ ท่านที่เดินรณรงค์โหวตโนไปถือป้ายนี่นะฮะ ทั่วประเทศนะครับ พวกท่านแน่จริงๆกล้าจริงๆผมเองบางทียังเสียวๆแทนเลยนะฮะ เพราะมันเสี่ยงบาทาจริงๆ สวัสดีครับพี่ป้อม <laughs> นี่ เป็นเศรษฐีใหญ่นะครับ เป็นเจ้าบุญทุ่มนะฮะวิ่งหนีเลยฮะ แกจะชอบซื้อไอศครีมให้พวกเราทานกระเพาะปลาบ้างนะฮะ วันๆนี้รายได้แกเป็นแสนๆนะครับ แต่ว่างเมื่อไหร่แกไม่ทำงานนะฮะทิ้งรายได้เนี่ยมาร่วมกับพวกเราแล้วก็อยู่ยงคงกระพันนะกลางคืนเนี่ยจะรู้สึกนั่งฝั่งซ้ายไม่ควรจะบอกเลยนะ เดี๋ยวแกเดือดร้อนระเบิดจะลงที่แก เอาต่อครับเรื่องโหวตโน เมื่อกี้ตั้งคำถามแล้วนะฮะว่าทำไมเราถึงถูกต่อต้านมาก วันนี้เฉลยให้ฟังครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่า โหวตโนหรือไม่ประสงค์ลงคะแนน มันเป็นประชาธิปไตยแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าไม่เป็นประชาธิปไตย คงไม่มีช่อง ในบัตรเลือกตั้งแล้วครับและมีทุกยุคทุกสมัยครับ ผมเห็นไอ้คนที่โจมตีบางคนนะฮะเป็นสื่อมวลชน เผอิญนะฮะพวกเราเนี่ยอาจจะโกรธมัน อย่าไปโกรธมันนะฮะ ไปดูฟันนะฮะฟันมันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมมันไม่รู้ว่าโหวตโนเนี่ยก็มีตั้งนานแล้ว หลุดไปข้อแล้วใช่ไหมครับ ข้อที่สองบอกไม่มีประโยชน์ ผมไม่อยากจะถามบิดามันเหมือนกันว่าไม่มีประโยชน์ตรงไหนครับ ระบบประชาธิปไตยเนี่ยเปิดให้ประชาชนเนี่ยเลือก ทุกอย่างที่เลือกได้ ถ้าคุณไม่เลือกสสคุณก็เลือกไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ได้ มันให้ทางออกกับประชาชนแทนที่จะไปดักตีกระบาลเนี่ยนักการเมืองที่ไม่ชอบทั้งหมดเนี่ยนะก็บอก ไปแสดงเจตนารมณ์ให้รู้ว่ามีประชาชนส่วนหนึ่งในอดีตนะครับไม่เอาพวกมึงไม่ลงคะแนนให้ และมันไม่มีประโยชน์ตรงไหนครับ ถามว่า พวกเราบ้าหรือเปล่า พวกเราสุดขั้วหรือเปล่า ตอบให้ครับ ตอนนี้เนี่ย สังคมไทย แบ่งเป็นสามขั้วนะครับ ขั้ว ทักษิณ ขั้วประชาธิปัตย์ และขั้ว ไม่เอาใคร คือโหวตโน แต่ผมยืนยันว่าพวกเราเนี่ย ไม่ใช่คนที่ไม่เอาเพื่อน ไม่เอาพี่ไม่เอาน้อง เราเอาครับพี่น้องเพื่อน ประชาชน แต่เราไม่เอานักการเมืองอัปรีจังไรเท่านั้นเอง ถามว่าโหวตโนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร มันให้อะไรเราบ้างณขณะนี้ ใหญ่ๆนะฮะในสังคมเนี่ยแบ่งเป็น3ขั้ว คือขั้ว ทักษิณ ซึ่งเราก็รู้ดีว่า ในช่วง5ปีเนี่ย ทักษิณทำลายประเทศนี้แทบจะย่อยยับคาบาทาของทักษิณเลย มันปล้น มันทำลายข่มขืนประเทศนี้ จนแทบไม่เหลืออะไรแล้ว และเรารู้ว่าถ้าทักษิณกลับมา บ้านเมืองนี้วุ่นวายแน่ เพราะมันจะล้มล้างอะไรหลายอย่างสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีสิ่งที่งามของสังคม รวมทั้งคนดีๆด้วยมันกวาดล้างหมดแล้วครับ เพราะมันกลับมาด้วยความแค้น และใครขวางมันต่อไปนี้เนี่ยมันเก็บหมดนะฮะ มันกวาดหมดแล้วครับ แล้วสิ่งที่จะเลิกไม่ได้ก็คือ มันจะไม่เลิกโกงแล้วกลับมาถอนทุนคืนทั้งหมด เราเห็นแน่ ว่าทักษิณเนี่ยถ้ามา ประเทศวุ่นวายแน่ฆ่ากันตายแน่คนดีอยู่ไม่ได้ สถาบันดีๆเนี่ยถูกโค่นล้มทำลายหมด การปกครองจะเปลี่ยนไป สู่อะไรเปลี่ยนไปสู่ ประชาธิปไตยเหมือนฟิลิปปินส์สมัยมาโกสครับ เผด็จการ ในรูปแบบพลเรือนเต็มรูปแบบ ด้วยเหตุนี้ เราถึงไม่เอาทักษิณและไม่เอานานแล้ววันนี้ก็ไม่เอาอนาคตก็ไม่เอา ใครบอกว่าคุณสนธิไปเอากับทักษิณเนี่ยนะฮะ ผมบอกแล้ว ประชาธิปัตย์เนี่ยกล้าเดิมพันกับผมไหม ให้มันทั้งหมดเนี่ยเลิกเล่นการเมืองเลย ไม่ใช่ว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่ว่าคุณสนธิไปจับมือทักษิณจริงหรือไม่ มาเดิมพันกับผม ผมไม่เอาเดิมพันอะไรอะง่ายๆถ้ามึงเลิกโกงกัน ถ้าเลิกโกงไม่ได้ มึงไปลาตายกันทั้งหมดได้ไหม ส่วนคุณสนธิถ้าไปจับมือทักษิณจริง ผม จะไม่ปรากฏตัวที่เวทีนี้อีกต่อไป และไม่ใช่ผมคนเดียวผมว่าพี่น้องก็ไม่เอาเหมือนกัน และเราเชื่อเหรอฮะ คุณสนธิเนี่ย จะย้อนรอยไปจับมือทักษิณ คุณสนธิอาจจะขัดสนนะฮะต้องการเงินทองแต่พวกเรานี่มีบริจาคเยอะแยะครับ นี่ผมมานะเดี๋ยวนี้ก็เป็นคนหน้าเงินเนี่ยคนเห็นผมก็ให้เงิน ร้านยาที่ผมไปรักษานะฮะค่ายาก็ไม่เอาค่ารักษาก็ไม่เอาให้ยามาอีกนะฮะแถมเงินมาให้อีก 6,000 ครับ ร้านมุกทองฟาร์มาซีอยู่วัด 2,000 ศพนะฮะวัดไผ่เงินนะครับ เขาให้เงินมาค่าอะไรรู้ป่ะฮะเอามาให้เลี้ยงสัตว์ แล้ว กำหนดสัตว์มาด้วยนะ5 ชนิดให้5 ตัวนั้นนะ เขาเห็นเราบ่นเนี่ยป้ายเราถูกทำลายเขาบอกเอา อาจารย์เอาไปช่วยกันช่วยกันเอาไปเลี้ยงสัตว์ อย่าเลี้ยงสัตว์อื่นนะเอา5 ตัวเนี่ย แล้วอย่าให้อดให้อยากตัวหนึ่งนะตัวเหี้ยอย่าให้อดให้อยาก ต่อครับเมื่อกี้พูดถึงทำไมเราไม่เอาเพื่อไทยแล้วนะฮะ กลับมาทำไมเราไม่เอาประชาธิปัตย์ซึ่งหลายๆคนเอา ความจริงเราอยากจะเอามันนะอยากจะเลือกมัน เพราะแม้ในอดีตที่ผ่านมา เราจะพรรคการเมืองนี้ บังคับเรา ให้ต้องไปพบกับซาตานแล้วก็ตาม คือบริหารบ้านเมือง จนย่อยยับ ไม่ทำมาหารับประทานอะไร จนเราจะถูกกดดันให้ต้องไปหาซาตานก็คือไปเลือกทักษิณ ถูกไหมครับปี 44เราเลือกทักษิณเมื่อเราไม่ได้รักทักษิณนะเรากลัวด้วยซ้ำไป แต่เพราะเราเกลียดประชาธิปัตย์ไงเราถึงเลือกทักษิณ เช่นเดียวกัน2 ปี 4 เดือนที่ผ่านมา ผมถามมันว่ามันทำอะไรบ้างกับบ้านเมืองนี้ อภิสิทธิ์2 ปี 4 เดือนที่เป็นรัฐบาลมันทำอะไรบ้าง มันแก้ปัญหาอะไรบ้าง นอกจากปล่อยให้เขานะฮะเฝ้าดูเขาแล้วคอยปกป้องเขาให้ปล้นประเทศปล้นพวกเรา ไอ้พรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งประชาธิปัตย์ด้วย หลายๆคนนะฮะพยายามข้ออ้างว่า เลือก ประชาธิปัตย์เนี่ยดีกว่ามันเลวน้อยกว่าและบ้านเมืองก็ไม่วุ่นวาย ถามว่ามันจริงอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าประชาธิปัตย์มา ไม่มีทางหรอกครับทักษิณมันสั่งแน่ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลคราวนี้มันปวดบ้านปวดเมืองแน่ ถ้าเป็นรัฐบาลพรรคการเมืองอื่นผมยังยอมนะฮะ แต่ประชาธิปัตย์พิสูจน์ให้แล้วว่าให้เห็นแล้วว่า มันใจหมดมันไม่เคยสู้ใครครับ เดี๋ยวทักษิณสั่งเสื้อแดงมาหลังเลือกตั้งเนี่ยมากดดันเนี่ยจะต้องตั้งรัฐบาล เลือกประชาธิปัตย์จะตั้งรัฐบาลทักษิณบงการให้เสื้อแดงมาป่วนบ้านป่วนเมือง ประชาธิปัตย์มันก็นั่งดูเฉยๆครับมันไม่ทำอะไรแล้วครับ เหตุการณ์วันที่19พฤษภาคมปีที่แล้วเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ได้เกิดเพราะความกล้านะฮะ เพราะมันกลัวตาย ถ้ามันไม่สู้ตอนนั้นเนี่ยเสื้อแดงเอามันตายแน่ มันถึงสู้ขึ้นมาถึงไปปราบเสื้อแดงเท่านั้นเอง คราวนี้มาดูตอบข้อสงสัยเวลาเขาบอกให้หมดแล้วนะพยายามพูดได้ทันพูดได้จบ ทำไมเราถึงถูกต่อต้านนัก เราเป็นกลุ่มคนที่ชั่วร้ายปรารถนาร้ายกับบ้านเมืองนี้หรือถึงมาต่อต้านเราในการรณรงค์โหวตโน สงสัยใช่ไหมฮะ ผมตอบให้ก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยกระแสต่อต้านเรา เป็นกระแสจากคนที่เป็นสาวกประชาธิปัตย์ครับ เพียงแต่พวกนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย มันพูดมาเลยที่ บอกระหว่างโหวตโนประชาธิปัตย์บอกมาว่าประชาธิปัตย์มันดียังไงไปรณรงค์เอา เราก็จะบอกว่าโหวตโนเนี่ยมันดียังไงเราก็จะรณรงค์ของเรา บอกมาให้ชัดๆอย่างนี้ไม่ใช่มาด่ากันทางอ้อมนะเป็นลูกเป็นไอ้หน้าตัวเมียมาแอบด่าเราอ่ะแล้วด่าเราแบบภาษาโง่ๆด้วย โหวตโนไม่เป็นประชาธิปไตยโหวตโนไม่มีประโยชน์ โหวตโนนี่สุดขั้ว ไม่ก่อประโยชน์ในประเทศนี้ ถามมันจริงไหมครับ นั้นเราอย่าไปหวั่นไหวในกระแสการโจมตีเพราะวันนี้พิสูจน์แล้วว่าพวกเราเนี่ยยิ่งตียิ่งดังครับ เรารณรงค์ โดยที่ไม่มีคนด่าเนี่ย เหนื่อยนะครับ และดูกกต.ที่แล้วนี่ช่วยเราอย่างมากนะครับมติ4-1เนี่ย ทำให้คนมาฝักใฝ่นะสนใจเอ๊ะโหวตโนมันคืออะไร แต่ก่อนนี้ก็ไม่รู้เลยนะฮะเรื่องโหวตโนเริ่มมีการถามมากขึ้นเอ๊ะโหวตโนมันเป็นอะไรโหวตโนมันได้อะไรนี่แหละฮะมันได้จังหวะของเราในการอธิบายว่าโหวตโนคือนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปสู่สังคมที่ดีกว่าครับ เราอย่าไปสนแล้วนะฮะ ใครที่มา ต่อต้านเราทั้งที่นะฮะ ถ้าเทียบกันเราเป็นพรรคการเมืองหนึ่งและเรารณรงค์โหวตโนเนี่ย เราไม่เอาใครเลยเนี่ย ถ้าเทียบกับเขาเลือกประชาธิปัตย์เลือกเพื่อไทย ถามว่ากับโหวตโนเนี่ย โดยทั่วๆไปแล้วมันแตกต่างกันเยอะไหมฮะ เรานี่ดีกว่าเยอะนะฮะเราไม่เลือกคนชั่วเลยไม่ว่าพรรคการเมืองไหน แต่ไอ้สาวกประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับที่มาต่อต้านเราเนี่ยรับใบสั่งเขาเนี่ยรับใบสั่งเขามาเนี่ย มันกล้าบอกไหมฮะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยดียังไงบอกมาสิ ถ้ามันบอกถูกมีเหตุผลเราจะกลับไปเลือกประชาธิปัตย์ครับ บอกมาสิวันนี้ว่าประชาธิปัตย์มันดียังไง มันบอกไม่ได้ครับ มันได้แต่ตีกระแสโหวตโน มันเชียร์ประชาธิปัตย์โดยทางอ้อม แต่มันหาข้อดีประชาธิปัตย์มาเชียร์ไม่ได้มันถึงด่าเราอย่างเดียว เมื่อวานนี้ดูรายการของเรานะฮะ มีอันหนึ่งเนี่ยแล้วชอบเลย บอกว่าเลือกพรรคไหนทักษิณก็มา อันนี้เป็นการกระแทกกับกระแสประชาธิปัตย์โดยตรงครับ คือเล่นกลับไงฮะประชาธิปัตย์เนี่ยพยายามโจมตีเราอย่าโหวตโนเสียเสียงไม่ได้ประโยชน์ วันนี้เราใช้กระแสนี้ เลือกพรรคไหนทักษิณก็มา ดังนั้นอย่าไปเลือกมันเลยเลือกโหวตโนอย่างเดียว เห็นพูดว่าตัวเลขประมาณ5 ล้านใช่ไหมโอ้ยผมมองมากกว่านั้น ผมก็ยังหวังว่าใกล้ๆ10 ล้านได้อยู่ ถ้าเกิน10 ล้านไป เปลี่ยนแปลงแน่ฮะ และ บอกพี่น้องทุกคนนะฮะทั้งพันธมิตรและพี่น้องหน้าใหม่ที่จะเป็นพันธมิตรคือเป็นแนวร่วมกับเราโดยการโหวตโนเนี่ย เกาะกันไว้ให้แน่นครับ เพราะพลังส่วนนี้แหละคือพลังเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนี้ไปสู่สังคมที่ดีกว่าครับ เราเกาะเกี่ยวกันไว้กุมมือกันไว้เดินไปด้วยกัน วันนี้ไม่ชนะวันหน้าต้องชนะไม่นานจากนี้แหละครับ ในสังคมนี้เราหาที่พึ่งไม่ได้นะครับจะพึ่งใครพึ่งตำรวจพึ่งทหาร พึ่งนักการเมืองมันหมดที่พึ่งแล้วครับ ตอนนี้พวกเราประชาชนต้องพึ่งพวกเรากันเองเท่านั้นน่ะ เดินนี้นะฮะ คนที่คิดคำนี้เนี่ยผมว่าคิดดีเหมือนกัน เลือกพรรคไหนทักษิณก็มา คนที่เกลียดทักษิณเนี่ย มีจำนวนมหาศาลครับ คนที่รักประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีเท่าผืนเสื่อครับ และเป็นสาวกที่งมงาย ไร้เหตุผล หรือเป็นพวกประเภทไอ้สื่อที่ฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมไม่รู้ระบบประชาธิปไตยการเมืองไทย อย่าไปให้ราคากับมันมาก พวกนี้มันเป็นพวกลัทธิยอมจำนน ยอมจำนนต่ออำนาจ ยอมจำนนต่อผลประโยชน์ ไม่มีค่าที่เราจะไปให้ความสำคัญนะฮะ ขอต้อนรับครับพี่น้อง ผมเห็นพี่น้องชาวที่ไปเดินรณรงค์โหวตโนกลับมานะฮะ ยังไงยังไงพวกเราช่วยกันนับนะกลับมาครบไหม ถ้ากลับมาครบแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยปรบมือต้อนรับเขาล่อตายไปอีกวันหนึ่งล่อตีนไปอีกวันหนึ่ง เพราะเรานี่มันโจทย์เยอะนะฮะ เพื่อไทย เขากัดกับประชาธิปัตย์แต่เราเนี่ยกัดกับทุกพรรคอะ เดินเดินไปนี่นะฮะ ล้มเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าบาทาของพรรคการเมืองไหนอะ ทำต่อไปครับสู้ต่อไป ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม และผม ยืนยันว่า วันนี้พวกเรามาถูกทางแล้ว เดินต่อไปอย่าย่อท้อ ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม และเวทีนี้ถ้าไม่เลิกเสียก่อน วันที่3 กรกฎาคมตอนเย็นๆ จะเห็นพี่น้องชาวโหวตโนมาอยู่ที่เป็นเรือนหลายๆแสนครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณครับ